สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำปาท่องโก๋นะครับ แป้งว่าวนะครับ จะทำแบ่งครึ่งนะครับ 500 กรัมนะครับ จะทำสูตรครึ่งกิโลนะครับ แป้งว่าวให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาชั่งแป้งก่อนนะครับ นี่นะครับ แป้งว่าวบ้านเรานะครับ นี่นะครับ แป้งว่าวบ้านเรานะครับ ราคานะครับ อันนี้ถุงละ น่าจะไม่ผิดนะ 6 ดอลหรือ 7 ดอลนี่นะครับ 1 กิโลนะครับ 6 ถึง 7 ดอลนะครับ ประมาณนี้นะครับ จำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแป้งของนิวซีแลนด์นะครับ กิโลละ 2 ดอลนะครับ 2 ดอลนะครับ อันนี้กิโลละ 7 ดอลนะครับ 7 ดอลกับ 2 ดอลนะครับ มันห่างกันเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ คุณภาพนะครับ แป้งนิวซีแลนด์จะดีกว่าตัวนี้นะครับ แต่กิโลละ 2 ดอลนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะมาชั่งก่อนนะครับ 500 กรัม 500 กรัมนะครับ นี่นะครับ แป้งนะครับ เมื่อเราชั่งได้แล้วนะครับ 500 กรัมนะครับ เราจะมาเตรียมนะครับ อันนี้ผงฟูนะครับ อันนี้ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้คือครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผงฟูก็ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ดูดีครับ อันนี้แป้งบ้านเรานะครับ เบกกิ้งโซดานะครับ 1/4 นะครับ ของช้อนชานะครับ 1/4 นะครับ อันนี้เป็นครึ่งช้อนชานะ ก็ครึ่งของครึ่งช้อนชานะครับ 1/4 ช้อนชานะครับ ช้อนเล็กสุดนะครับ เบกกิ้งโซดานะครับ นี่นะครับ เราจะร่อนรวมกันนะครับ จะร่อนรวมกันหนึ่งรอบหรือสองรอบก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ เราก็จะร่อนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จำเป็นนะครับที่จะต้องร่อนแป้งนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เห็นไหม มันจะเป็นเศษเป็นเม็ดนะครับ เราจะต้องร่อนนะครับ เห็นไหมครับ บางทีมันก็จะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ เราจะร่อนรอบเดียวหรือสองรอบก็ได้นะครับ แต่นี่จะร่อนสองรอบนะครับ เพื่อจะให้เม็ดแป้งนี่ละเอียดนะครับ แล้วก็ผงฟูกับเบกกิ้งโซดาก็จะได้กระจายรวมกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพักแป้งไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเตรียมเครื่องนะครับ นะครับ มาดูของส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมของเครื่องที่จะนวดปาท่องโก๋นะครับ ว่ามีอะไรมั่งนะครับ เราใส่นี้ก่อนนะครับ เกลือนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เกลือนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ทีนี้ก็จะบอกละเอียดนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แอมโมเนียนะครับ ก็ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ นี่นะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แอมโมเนียนะครับ อันนี้ยีสต์นะครับ นิดเดียวนะครับ ยีสต์ไม่ต้องเยอะนะครับ ยิ่งอากาศร้อนยิ่งไม่ต้องเยอะนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นิดเดียวนะครับ ยีสต์นะครับ เมื่อเราใช้แล้วนะครับ ใส่กระปุกไว้ เข้าตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ น้ำมันนะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ
อย่างนี้มันลูกอมหนูนี่
ไข่ขาวนะครับ 2 ใบนะครับ เฉพาะไข่ขาวนะครับ จะใส่ใบเดียวก็ได้นะครับ ถ้าเราใส่ใบเดียวนะครับ เราจะต้องเพิ่มน้ำเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ไข่ขาว 2 ใบนะครับ ส่วนไข่แดงนะครับ ส่วนไข่แดงเราจะเอาไปทำสังขยานะครับ นี่นะครับ ใส่ดูนะครับ ไม่ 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 ลูกไม่เอา น้ำนะครับ 300 กรัมนะครับ น้ำไม่ตายตัวนะครับ อาจจะไม่ถึง 300 นะครับ อาจจะ 310 กรัมนะครับ ประมาณนี้ อันนี้น้ำนะครับ 300 กรัมนะครับ ถ้าเรายังไม่รู้ว่าแป้งเนี่ยต้องใช้น้ำเท่าไหร่นะครับ เราก็อย่าเทหมดนะครับ ให้เรากักไว้ประมาณสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ให้เรากักไว้ประมาณนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้นะครับ ว่าแป้งของเรามีความอ่อนความแข็งนะครับ ไม่เอาลูก ไม่เอา นะครับ เราก็ใส่แป้งไปนะครับ น้ำนะครับ เตรียมไว้จุ่มมือนะครับ น้ำนะครับ เป็นน้ำอุ่นนะครับ ที่นวดนะครับ ส่วนผสมทุกอย่างนะครับ จำเป็นนะครับ จำเป็นทุกอย่างนะครับ นะครับดูนะครับ
แม่หนูอยากลงอ่ะ แม่ ไป เล่นโปเกมอนหรือ
นี่นะครับให้เรา ทำแบบนี้นะครับ
โปเกมอน
วิธีนวดนะครับ เคล็ดลับในการนวดแป้งปาท่องโก๋ยังไงให้ปาท่องโก๋ขึ้นฟูนะครับเราก็จะทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ทีนี้นะครับเราจะใช้มือเราน้ำนะครับอันนี้ก็น้ำอุ่นเหมือนกันนะครับจุ่มมือนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับพอดีนะครับน้ำที่เรากักไว้ไม่ต้องใส่นะครับน้ำก็จะอยู่ประมาณ290 295นะครับก็แล้วแต่นะครับบาง
แผงยุน
แป้งบางรอบนี้ก็อาจจะ
แผงยุน
นี่นะครับ
แผงยุนอ่ะ ยุนมันชอบที่รองเท้าหนูอ่ะ
แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ
ไอ้งู
บางทีนะครับถ้าเราใส่ไข่ขาวใบเดียวนะครับเราจะต้องเพิ่มน้ำนะครับ
อันนี้เหยียบเลยตายเลย ตายเลย
แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ
จริงๆก็ไม่อยากดูเอื้อ ไม่อยากเอาเลือดเข้าไปในร่างกายมัน
ได้แล้วนะครับ
เพียงว่าเหยียบมันก่อน
เห็นไหมครับ อันนี้แป้งว่าวนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทอดให้ดูนะครับเราไม่ได้ทอดวันนี้นะครับ ก็ติดตามนะครับ วันนี้ก็จะให้ดูวิธีนวดนะครับว่านวดแบบไหนนวดยังไงนะครับส่วนผสม นะครับ เดี๋ยวจับแป้งให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูความอ่อนความแข็งของแป้งที่เรานวดนะครับให้เราสังเกตนะครับให้สังเกตนะครับ เห็นไหมครับ ให้เราสังเกตนะครับ เราจะหมักแป้งประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะครับถ้าแป้งขนาดนี้นะครับแป้งอ่อนขนาดนี้แป้งแข็งขนาดนี้นะครับหมักแป้งประมาณ1ชั่วโมงครึ่งหรือ2ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าอากาศเย็นอากาศหนาวนะครับให้เราหมักแป้งประมาณ2ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงครึ่งหรือ3ชั่วโมงก็แล้วแต่อากาศนะครับ นี่นะครับ นี้ก็จะหมักแป้งไว้ประมาณ1ชั่วโมง ก็จะหมักแป้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็จะมากลับแป้งนะครับ กลับแป้งเสร็จนะครับ ก็จะเก็บเข้าตู้เย็นนะครับ เพราะจะต้องทอดพรุ่งนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะกลับจะทอดวันนี้นะครับ เมื่อเรากลับแป้งเสร็จนะครับ เราก็หมักต่ออีก1ชั่วโมงนะครับ หรือ1ชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ ปูใส่ถาดนะครับ เมื่อปูใส่ถาด นะครับ ต้องพักในถาดอีกประมาณสัก20นาทีนะครับ ถ้าแป้งไม่เข้าตู้เย็นนะครับ ค่อยตัดทอดนะครับ โอเคนะครับ ก็จะปิดไว้อย่างนี้นะครับ มาดูนะครับ อันนี้แป้งว่าวนะครับ มาดู เมื่อเราหมักครบเวลานะครับ1ชั่วโมงครึ่งนะครับ หรือ2ชั่วโมงนะครับ เรามาดูนะครับว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ เราจะต้องกลับแป้งนะครับ เห็นไหมครับ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะมากลับแป้งนะครับ ให้สังเกตนะครับ ก่อนเรากลับแป้งกับเมื่อเรากลับแป้งเสร็จนะครับ ให้สังเกตนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ เมื่อจุ่มน้ำนะครับ นะครับ ถ้าครึ่งกิโลเนี่ยเขาก็จะ กลับยากสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าแป้งเขาน้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้สังเกตดูนะครับว่า ตอนเรายังไม่กลับกับตอนเรากลับแป้งนะครับ ให้เราจับแป้งดูนะครับ ว่าแป้งเรามีความอ่อนความแข็งมากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดเราจะทอดวันนี้นะครับ ถ้าจะทอดวันนี้เราให้เราหมักต่ออีกนะครับ ประมาณ1ชั่วโมงครึ่ง หรือไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่อากาศนะครับ ถ้าอากาศร้อนก็อาจจะประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะครับ พอถึง1ชั่วโมงครึ่งนะครับ เราก็ปูใส่ถาดหรือปูใส่กระดานนะครับ แล้วหมักแล้วพักนะครับ พักในถาดหรือกระดานนะครับ20นาที30นาทีนะครับ ค่อยขึ้นรูปทอดนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้แป้งว่าวนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่ทอดวันนี้นะครับ เราก็เก็บเข้าตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเก็บเข้าตู้เย็นนะครับ มาดูนะครับ วิธีเก็บนะครับ เก็บเข้าตู้เย็นนะครับ ถ้าเรายังไม่ทอดวันนี้นะครับ อันนี้แป้งว่าวนะครับ เก็บใส่ถุงนะครับ เพื่อที่จะเข้าตู้เย็นนะครับ เราจะทอดพรุ่งนี้ครับ น้ำมันนะครับทาถุงบางๆนะครับ มือก็ จุ่มน้ำมันนะครับ บางๆนะครับ ใส่ถุงแล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ให้สังเกตนะครับ แป้งนะครับจะเนียนนะครับ อันนี้แป้งว่าวนะครับแต่พรุ่งนี้จะทอดให้ดูนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ครึ่งกิโลนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะนับตัวให้ด้วยนะครับ ว่ากี่ตัวนะครับ โอเคนะครับ